สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่าน
สบายดีสบายดี
สำบายดีพอครับแม่มันนี้มาฮอดแล้วมันนี้เฮาอยู่ที่วัดนครนายกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าด้านในจะมีความสวยงามและความตื่นเต้นเนาะก็เลยอยากให้พ่อแม่กันแล้วมาเห็นเพราะว่า อ่าเรื่องวัด ก็อาจจะเป็นอ่า สถานที่ที่พ่อกับแม่อาจจะมักหลายๆกว่าสถานที่ที่วุ่นวาย <laughs> อันนี้คือวัดวัดมณีวงศ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่จังหวัดนครนายกนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งร้านในกันว่าจะมีอหยังเป็นที่น่าสนใจและเป็นที่น่าตื่นเต้นนะฮะส่วนตัวแล้วก็บ่เคยมาหรอกพี่น้องเอ้ย ไปไหมพร้อมหรือยังไปเดี๋ยว
ไปไป ถ้าคุณว่านั่ง
ไป อ่าเดินเข้าทางนี้เลย มาทางนี้ไหมทางไหนเลยนู่นทางคุณไหม โอ้โหเป็นพญานาคเลยพ่อ เบิ่งหมองนั้นก็มีแต่หมองที่ตื่นเต้นทำไมเนาะ หมองนั้นก็มีแต่หมองที่ตื่นเต้น <laughs> โอ้เป็นยังไงแม่งามวะจ๊ะปะ
โอ้ยวัดนี้มันคัก
ศิลปะและลวดลาย เป็นหน้าที่แรกที่ยางของมา
ข่าวข่าวข่าวโยนทายโยนก่อนเลยเว้ย
โอ้ พอกับแม่แล้วคือสิมักหลาย
เขียนชื่อนามสกุลนะพี่ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ วิหารเซียนนะครับ
โอ้โห
จุดธูปโต๊ะหมายเลขหนึ่งก่อนเลยนะพี่พระประธานนะ ครับผมฝากไว้ในกลางกระถางเลยพี่ใจกลางๆเลยนะครับอ่าครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ
ด้านในที่สวยงาม เขามาถึงแล้วเขามาแล้วพี่น้องเอ๋ย
นะพี่แล้วก็คุ้มครองนะครับมังกรนะมัดให้แน่นเลยนะครับ เขียนชื่อนามสกุลและครอบครัวทำบุญตามกำลังศรัทธา
นี่คือลานวัดพี่น้อง พ่อกับแม่ก็คือสิมักวัด
ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับจุดธูปด้านใน
อีดีเรียกว่ากันได
เดี๋ยววังพญานาคนะครับ ถ้ายังไม่ได้เข้าไปนะพี่อยู่ด้าน
จุดนี้คือไฮไลท์เลยแม่ จะเป็นบั้งพญานาค
เฮ้ยอายุอายุ
จะเป็นวังพญานาคเลยแม่ โอ้ แม่ว่านั่นนี่แม่ ว้าวพี่น้องเอ๋ย นี่คือวังพญานาคแม่ว่านั่นนี่แม่
เอาทายข่อยก่อนนะ
โอ้ยจะเบิ่งนี่แม่เป็นเป็นอาจจะเบิ่งขึ้นจะแบบว่า อาจจะเป็นเมืองมรดกได้ไหมได้ขอส่วนบุญ
ก็เห็นทาง
ขอส่วนบุญนี่คือด้านนี้จะเป็นทางเข้าวัดนี่เลย อ่ะแม่เข้าไปได้ไหม อันนี้คือทางเข้าวังพญานาค ด้านในจะมี อ่า พญานาคเราพญานาคนะ โอ้โห โอ้พี่น้องเอ๋ยนี่คือ วังพญานาคนะพี่น้องเนาะบ่าวผมเองก็ที่ว่ามากับพ่อกับแม่ อยู่นี่จังหวัดนครนายก ตรงเข้าไปด้านในเลยแม่เข้าไปด้านในเลย ด้านในก็สีมืดๆเด้พี่น้องเอ๋ย โอ้ อันนี้คือวังพญานาคเลยพี่น้อง ว้าวด้านใน สวยงามเลยพี่น้องเอ๋ยคือจังอยู่ใน สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ ซ่อนอยู่ด้านในพี่น้องเอ๋ยนี่คือ ที่หลายคน หรือว่าหลายๆคนอาจจะบ่เคยมา นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคือสถานที่ที่พ่อกับแม่เพิ่นก็ถือว่า มาแล้วอาจจะถูกใจอยู่บ่ว่า
เออว่าถึงใจแล้วว่าถึงใจร้าย เอาไปลงมา ว่างนี่แม่เจ้ยโอ้อะไรอะไรเอาเอาตัวนี้แม่จะตัวตัวนี้เอาตัวนี้ ไก่ไก่นี่นี่
งามบ่
เออไปพี่นะเอาตัวนี้ไปพาพี่ยังไปยัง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 ไปอีกหน่อย เออบ่บ่บ่มือขึ้นเด้อ เออ
ท่านใดที่ยังบ่เคยมา ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวหมู่กับพ่อกับแม่ก็อยู่ด้านในแล้วพี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจเป็นไงพ่อเจ้า
เออครับครับครับ
โอ
ครับตัวบังเอิญนั่น
้ ฟังนั่น สวยงามขนาดเลย
เออพระแก้วมรกต
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในพี่น้องเอ๋ยว่ามันจะมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและสวยงามขนาดไหนไปไป ไป ว้าว แม่ฟังนี่ไหม โอ้ ตรงนี้สวยงามขนาดเลย ปาดแม่ เห็นปะ องค์พญานาคเลยนี่พอ โอ้สวยงามพี่น้องสวยงาม โอ้ ขนาดนี้เลย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยทุกจุดทุกมุมบอกกันเลยว่าสวยงามขนาดพี่น้อง โอ้โห คือถ้ำจำลองหรือพี่น้องเอ๋ยเป็นถ้ำจำลองที่เพิ่นสร้างหรือว่า อ่าจำลองขึ้นมาคล้ายๆคือจัง อ่ารูปองค์รูปปั้นองค์พญานาค ว้าว สวยงามหลาย สวยงามอีเดียวหรอ เป็นจังไดแม่เป็นจังได โอ้โห
โอ้งามสวยงามดี
ว้าว โอ้โหฟังนี่ก็งามไหม ฟังนี่ก็งามเลยปะ คือจังเป็นถ้ำพญานาคนะเป็นถ้ำพญานาคที่เพิ่นสร้างขึ้นมาแบบว่าส่วนฟังนี่ฟังนี่ ฟังนี่ฟัง ฟังนี่ก็งามเด้ เป็นถ้ำคล้ายๆองค์พญานาคกันเนาะแม่
ถ้านี่ก็สิแม่นเด้อเว้ยเขาเจ้าก็บ่แม่น
โอ้โห ทุกท่านที่เขามารับชมนะสถานที่นี้บ่าวบอกก็ถือว่าบ่เคยมาหรอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะจำลองสถานที่เป็นทางยางวนๆเนาะพี่น้องเนาะ ทางที่เขาออกมาฝั่งนี้ทางนี้เป็นทางที่ย่างออกไปพี่น้อง ป้าจะสิทายอย่างได้บาวบอกก็ได้ เห็นแต่ละสถานที่ก็บอกเลยว่าตื่นเต้น ป่ะ ทางออก โอ้โห อันนี้คือทางออกพี่น้องเลย บอกไว้เลยว่า งดงามหลาย ฝั่งนี้จะเป็นองค์พระพระพุทธรูป โอ้ ปาด ทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย บ่มีคำสิเว้า บ่มีคำสิว่า ปาดฝั่งนี้จะเป็น ขุมสมบัติ ขุมสมบัติไหมเอ่ย ไป
ไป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 
โอ้โห
ทรัพย์แลกด้วยโชคลาภนำสมบัติถวาย
โอ้โห ฝั่งนี้คือสมบัติท่านผู้ชม
ไปอีกรูปหนึ่งเลยแล้ว
ว้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออก นะฮะหลังจากที่ย่างเข้าไปด้านในพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่กว้างนะกว้างนะครับจะมองเห็นองค์พญานาคหลายๆองค์เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าหลายๆรูปทีเดียวจะมีสีที่แตกต่างกันตรงหน้าอก สีน้ำเงินสีส้มพี่น้องเอ๋ยนะเป็นดวงแก้วเนาะสีขาวก็มี เสียงเด็กกันเนาะฮ้องไห้พี่น้องเอ๋ย ไป ป่ะห้าวครับ ยาวเลยแม่ โอ้ตื่นเต้นเลยบาโบเองอะเงินหลายเพิ่นเฮ็ดได้ยังไงพี่น้องเพิ่นสร้างแรงได้ แต่ที่ว่าได้แค่มองได้แค่เหลียวเห็น สวยงามพี่น้องสวยงามโอ้ โอ้โห อาพี่น้องเอ้ยสถานที่แบบนี้ มีตัวพญานาคเต็มไปเลยไปเลย เสียงเด็กน้อยกับไห้แง่แง่แม่เอ้ย <laughs> โอ้โห อันนี้คือทางออกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ด้านนี้คือทางออกได้พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้เป็นทางออกจากถ้ำแล้ว
ได้ค่ะตามศรัทธาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เนี่ย
ทำบุญตักบาตรข้าวสารนะคะ จะได้เหลือกินเหลือใช้นะคะทำอะไรก็ต้องมีข้าวสารนะคะ
ฝั่งนี้เป็นทางออกจากถ้ำแล้วพี่น้องเอ๋ย เบื้องถ้ำก็เป็นการ อาจจะเป็นการจำลองเหตุก็จะเป็นถ้ำเนาะพี่น้องเนาะด้านในอาจจะเป็นรูปรูปศิลปะขององค์พญานาค ที่หลายคนศรัทธา อันนี้คือทางออก โอ้ สวยงามอีหลี สวย ภาพบรรยากาศ บาโบก็พาพ่อพาแม่มาสัมผัสนะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มาคลิปบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปของบาโบสนับสนุนบาโบโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสบายดี